สวัสดีครับ คุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง THETOOK TOYOTA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมอ่ะกำลังจะมีนัดไปพบกับร้านชุดแต่งนะครับ จากร้าน ASC at Sport Car นะครับ พอดีทางร้านเนี่ยเขาติดต่อมาหาผมนะว่าเขากำลังจะทำชุดแต่งให้กับเจ้า VELOZ นะครับ รถยนต์ Premium Crossover เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสนิยมณปัจจุบันนี้เลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมก็ถือโอกาสเลยละกันว่าจะทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้กับคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง THETOOK TOYOTA ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันว่าชุดแต่งที่จะติดตั้งไปกับเจ้า VELOZ ของทางร้าน ASC at Sport Car เนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะเสริมลุคให้กับเจ้า VELOZ เนี่ยมีความหล่อลงตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังใช้รถ VELOZ หรือกำลังตัดสินใจซื้อ VELOZ นะครับว่าหลังจากฉันซื้อรถมาแล้วเนี่ยฉันจะแต่งไปแนวไหนนะครับ จะหาชุดแต่งอะไรมาใส่กับรถ VELOZ ของเราดีนะฮะเอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมชุดแต่ง VELOZ นะครับ จากทางร้าน ASC at Sport Car กันเลยครับผมไป เอาละครับ คุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง THETOOK TOYOTA ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้า VELOZ นะครับ ใส่ชุดแต่ง REFINEZ นะฮะ จากร้าน ASC at Sport Car นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวชุดแต่งตัวเนี้ยเขาเพิ่งเริ่มทำออกมาจำหน่ายนะ ตอนนี้คือเขาให้ผมมามาดู ในเรื่องของแบบดีไซน์ชุดแต่งก่อนวางจำหน่ายจริงนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะ ผมก็จะมาพาชมในเรื่องของตัวชุดแต่ง REFINEZ นะครับว่ารายละเอียดนะครับ ชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่สถานที่โล่งนะ เกิดถ้ามีเสียงลมเข้าไปรบกวนในการรับชมยังไงเซลตุ๊กขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของงานสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาดีไซน์ออกมาให้ต่อเนื่องชิ้นเดิมของตัวรถนะ เนี่ยให้ดู ชิ้นตัวเนี้ยเห็นไหม มันดูต่อเนื่องกับตัวรถเนี่ยครอบเข้าไปนะครับ ดูดูมีความต่อเนื่องกัน แล้วก็เขาจะเน้นในเรื่องของตัดชิ้นงานด้วยสไตล์แบบสีดำเงานะ ก็คือสีที่บ่งบอกถึงความหรูหราพรีเมียมนะครับ ให้มันเข้ากับตัวรถ เนี่ย ชิ้นเดิมของตัวรถเนี่ยมาชิ้นนี้ใช่ไหมครับ แล้วตัวเนี้ยครอบต่อเนื่องเลย แล้วก็มีตัดด้วยชิ้นงานสีดำเงาตัวนี้ เนี่ยมีฟินด้วยนะเนี่ย ฟินสำหรับตัดอากาศ ดูโอเคนะ ดูเขาเรียกว่า ดูมันเข้ากับชิ้นงานส่วนด้านหน้าของตัวรถนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลนะ เนี่ย ดูไม่ยื่นลงมามากจนเกินไป เพราะถ้าเกิดว่าตัวชุดแต่งอะครับเขาทำยื่นลงมามากจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คนขับเนี่ยขับยากนะครับ เนี่ยทำออกมาค่อนข้างโอเคเลย อีกชิ้นหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะคือชิ้นตัวนี้ นี่ ชิ้นตัวนี้เห็นไหมครับ สีดำเงาตัวนี้ คือทำออกมาดูสไตล์เหมือนคล้ายๆ แบบว่าเสริมลิ้นนะครับ ซึ่งเทรนด์รถสมัยเนี่ยเขาจะนิยมในเรื่องของแต่งสไตล์แบบติดลิ้นรอบคันตัวเนี้ยทำออกมาเนี่ยเห็นไหม เหมือนเขาติดเป็นลิ้นเสริมมาด้านล่างเนี่ย สีดำเงาดูสวยงามนะครับ ใช้ได้เลยนี่ ดูพรีเมียมเลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งตัวนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาไล่กันส่วนด้านข้าง ในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างอ่ะผมให้ดูจุดหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเนียนเข้ากับตัวรถ เห็นไหมครับ ตัวชิ้นงานด้านข้างเนี่ยเขาไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะเนี่ยผมให้ดูเทียบ เห็นไหมมันเสมอกับตัวล้อเดิม ติดรถ นะครับทำให้ลูกค้าเวลาใส่ชุดแต่งตัวนี้ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อ สามารถใช้ล้อเดิมจากโรงงานได้เลย นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาทำชิ้นงานยื่นออกมามากจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ล้อเดิมโรงงานมันหุบซุ้ม เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม ใส่กับล้อเดิมได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อ ไม่ต้องไปเสริมล้อให้มันยื่นออกมาให้มันพอดีกับชุดแต่งนะ นี่อ่ะผมให้ดู เทียบ เนี่ยครับ ดูเนียน อ่า ดูเข้ากับตัวรถ เพราะว่าถ้าเป็น อ่า เดิมๆ ไม่ได้ใส่ชุดสเกิร์ตนะ รถมันจะดูโล่งๆไปนิดนึง ถามว่าชายที่เขาทำออกมานะมันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้ว แต่การที่เราเสริมชุดแต่งเข้าไปเนี่ย มันทำให้รถดูมีทรงมากขึ้นนะครับ อ่ะ ให้ดูด้านข้าง ของเดิมเนี่ย ตัวชุดแต่งเขาค่อนข้างจะดู ตัวรถเนี่ยดูมีความพรีเมียมอยู่แล้วนะของเดิม พอใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไปเนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาดูในเรื่องของคอนเซปต์ของตัวรถ Premium Crossover ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น Premium Crossover ไว้นะครับ เนี่ยด้านข้าง ถ้าเอาจริงๆอ่ะมานั่งเพ่งเลยนะครับ ถึงจะดูแยกออกนะว่ารถมีใส่ชุดแต่งรอบคันมา ถ้าดูมันผ่านอ่ะแยกไม่ออกจริงนะครับ แล้วก็อีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือในเรื่องของชิ้นงานด้านข้างลูกค้าจะสังเกต ชิ้นงานที่เป็นตัวสีดำเงาที่ตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยเขาทำให้มารับกับตัวชิ้นงานสีดำที่อยู่ตรงกาบประตูด้านข้างเห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนเป็นโค้งแล้วก็โค้งลงนี้ ดูรับกัน แล้วก็นี่เลย ชื่อของตัวชุดแต่ง REFINEZ นะครับเขาสกรีนเนี่ยเข้าไปในตัวนี้เลยนะ เห็นไหมชื่อเนี่ยดูดูโอเคเลยนะ แล้วก็บ่งบอกถึงความหรูหรานะ เพราะเขาบอกว่าเขาทำชุดแต่งตัว REFINEZ ออกมาเนี่ยเขาจะเป็นคอนเซปต์ของชุดแต่ง REFINEZ เนี่ยจะเน้นความเป็นพรีเมียมหรูหรานะครับนี่เขาก็เลยทำใส่กับเจ้า VELOZ มานะครับ ดูโอเคดูลงตัวเลย ทีนี้มาดูด้านท้ายกันบ้าง ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยตัวชิ้นงานสเกิร์ตเขาค่อนข้างมีความเรียบเนียนนะ ดูไม่ยื่นออกมาเยอะ ถ้าให้ทุกท่านลองสังเกตนะ ซุ้มล้อเดิมลงมา คือไม่ยื่นออกมานะครับ เนี่ยดูเนียนลงมาเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย มันทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ล้อเดิมจากโรงงานได้ โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อ เพราะว่าถ้าชุดแต่งเนี่ยออกแบบมาเทอะทะจนเกินไปเนี่ย ล้อมันจะหุบซุ้มอย่างที่ผมบอกนะครับ อันเนี้ยพอดีซุ้มเลย สวยงามนะครับ แล้วก็ชิ้นงานดูเรียบเนียนนะ แล้วก็มาด้านท้าย ด้านท้ายตัวชิ้นงานนี้เขาจะตัดด้วยสีดำเงาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางตัว diffuser เนี่ยเขาจะตัดเป็นสีเทา เทาสีเทาเงานะ แล้วก็ทำทรงเหมือนคล้ายๆกับปลายท่อรถยุโรป รถเบนซ์ บี เอ็ม พวกเนี้ยที่เขาจะเป็นท่อเสียปลายท่อทรงประมาณนี้ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีไฟเบรก แอล อี ดี ให้ด้วยนะตรงเนี้ยนะครับ มีไฟให้ด้วย อีกจุดหนึ่งเลยนะ พอเขามีเซ็นเซอร์ เขาหลบเซ็นเซอร์ตัวนี้ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยเขาหลบ อ่ะให้ดูตรงท้ายตรง เห็นไหมครับ ด้วยความที่ว่าทรงงานดีไซน์เขาออกแบบมานะตัวชุดแต่งอ่ะมัน ดู match ดู balance เข้ากับตัวรถนะครับ บอกได้เลยสวยงามนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ อ่าชุดแต่งของร้าน ASC นะครับ at Sport Car เนี่ยเขามีชุดแต่งหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ไม่ได้ทำแค่เฉพาะของ TOYOTA นะ มีแบรนด์ยี่ห้ออื่นด้วย เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวผมทิ้ง ในเรื่องของรายละเอียดช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านชุดแต่งไว้ให้ใน ช่อง description รายละเอียดใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
เอาละครับหลังจากที่เราได้ไปรับชมตัวชุดแต่ง REFINEZ นะฮะที่ติดตั้งอยู่ในเจ้า VELOZ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันแบบสบายๆดีกว่านะหลังจากที่เราไปชมชุดแต่งกันกลางแจ้งและแดดร้อนๆและขอมานั่งในห้องแอร์เย็นๆสบายๆมาพูดคุยกันแบบง่ายๆสบายๆกันบ้างนะครับเอาล่ะ หลังจากที่ผมได้ไปชมในเรื่องของตัวชุดแต่งนะ เท่าที่ผมสังเกตเลยจุดที่ผมค่อนข้างชื่นชอบและแปลกใจอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนที่รถติดตั้งชุดแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนที่เขากำลังขับ ถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันติดตั้งชุดแต่งแล้วเหรอมัน ต้องบอกว่ามันดูค่อนข้างจะเนียนไปกับตัวรถนะครับในส่วนของตัวชุดแต่ง REFINEZ นะ ทีนี้เท่าที่ผมได้คุยกับทางเจ้าที่ของทางร้านเขาอะนะครับก็เขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยของตัวชุดแต่ง REFINEZ ตัวเนี้ยเขาคงคอนเซปต์ให้มันสอดคล้องไปกับตัวรถ ตัวรถของ VELOZ เนี่ยคือเดิมทีเนี่ยเขามีคอนเซปต์ก็คือ Premium Crossover ความพรีเมียม ความหรูหรานะฮะ ทีนี้ในส่วนของตัวชุดแต่ง REFINEZ เนี่ยเขาก็ทำออกมาเนี่ยนะฮะให้มันดูมีความพรีเมียมหรูหราด้วยการ ที่ตัดสีดำเงาไปที่ตัวชิ้นงานนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความหรูหรา สอดคล้องไปกับตัวรถ เออ ผมก็มองว่าเออ มันก็จริงอย่างที่ทางร้านเขาคิดคอนเซปต์ของตัวชุดแต่ง REFINEZ ไว้นะครับ ทีนี้ เรามาไล่กันทีละจุดเลยนะ ตัวชิ้นงานสเกิร์ตด้านหน้ากันก่อน ชิ้นงานสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ย จุดที่ผมค่อนข้างโอเคเลยนะก็คือในเรื่องของตัวชิ้นงานเนี่ยไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป นะครับ มีความต่อเนื่องกับกันชนเดิมของตัวรถ แล้วมีเล่นรายละเอียดก็คือตรงบริเวณมุม นะครับ ซ้ายขวาด้านล่างชายด้านล่างนะ อารมณ์เหมือนรถที่เขาแบบว่าเสิร์ฟลิ้นน่ะรถสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตอะที่เขาจะเสิร์ฟลิ้น มุมซ้ายขวา แล้วก็ชิ้นงานไอตัวที่เสริมลิ้นเนี่ยเขาก็ตัดสีดำเงาเฮ้อเป็นไงล่ะทำออกมาเนี่ยไม่ได้เน้นหรูหราจนเกินไปนะเขาก็ยังมีความแอบสปอร์ตเล็กๆให้กับตัวชุดแต่งของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางของบริเวณตัวชุดแต่งตัวชิ้นงานด้านหน้าเนี่ยเขาก็แอบมีการเล่นในเรื่องของติดตั้งตัวฟินนะ นะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับแบบจัดระเบียบอากาศนะที่จะ แหวกด้านหน้าตัวรถแล้วเข้าไปที่บริเวณใต้ท้องของตัวรถอ่าก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับชิ้นงานด้านหน้านะ ทีนี้เราไปดูชิ้นงานด้านข้างกันบ้างนะครับ ชิ้นงานด้านข้างเนี่ยเท่าที่ผมดูเลยนะ ตัวชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าออกแบบชิ้นงานที่มันใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็มีความสอดคล้องกับตัวไอตัวชิ้นงานที่เป็นตัว ที่อยู่ตรงบริเวณกาบประตูด้านข้างไอตัวชิ้นสีดำในรุ่นพรีเมียม แล้วเขามีการใส่ในเรื่องของตัวชื่อชุดแต่งไปด้วยนะ ก็คือตัว REFINEZ นั่นเอง แล้วตัวอักษรนะเขาไม่ได้แบบว่าเอาแบบสติกเกอร์หรือ plate ทั่วๆไปมาแปะนะ เขามีการสกรีนไปที่ตัวชิ้นงานตัวชุดสเกิร์ตเลย เออ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ พอติดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวชิ้นงานน่ะดูมีความพรีเมียมมากขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างเนี่ย มันทำให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ล้อเดิมติดรถจากโรงงานได้ เพราะว่าชุดแต่งถ้าเกิดว่าตัวชิ้นงานด้านข้างเนี่ยทำออกมาใหญ่ยื่นออกมามากจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ ล้อเดิมโรงงานอาจจะหุบซุ้ม แล้วก็ทำให้ตัวรถดูไม่สวยนะครับ ดูเป็นยานอวกาศไป อันเนี้ยเขาทำออกมาโอเคเลยล่ะ ดูเรียบเนียนไปกับตัวรถนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันในส่วนของตัวชิ้นงานด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวชิ้นงานสเกิร์ตท้ายเนี่ย อย่างที่บอกเลยก็คือเขามีการตัดสีดำเงา แล้วก็ตัว diffuser ตรงกลางก็เป็นสีเทาเงานะ เน้นความพรีเมียมหรูหรานะ แล้วก็มาเจอในเรื่องของตัวที่เป็นอ่าคล้ายๆกับเหมือนปลายท่อนะครับ ทรงเหมือนพวกรถยุโรปแบรนด์หรูๆอ่ะที่เป็นสีโครเมียมทรงสี่เหลี่ยมนะตรงนั้นน่ะ หลายๆท่านก็น่าจะพอทราบนะว่ามันเหมือนกับรถแบรนด์ไหนนะ <laughs> ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างรับกับตัวรถโอเคเลย แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟเบรก นะครับ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านท้ายด้วย เพิ่มทัศนวิสัยให้คันที่ขับขี่ตามหลังนะเห็นได้อย่างชัดเจน ก็ถือว่าทำออกมาโอเคเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะที่ผมสังเกตนะก็คือเขามีการเว้าหลบตำแหน่งในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ ผมมองว่ามันดีนะที่เขาไม่เอาไปครอบ ถ้าไปครอบตัวเซ็นเซอร์เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไปกระทบในเรื่องของการทำงานของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายนะครับ แต่เนี่ยเขาเลือกที่จะเว้าหลบดูใส่ใจในรายละเอียดตัวนี้ดีนะครับ ทีนี้โดยภาพรวมนะอย่างที่ผมบอกตัวชิ้นงานตัวชุดแต่งของ REFINEZ ตัวนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ มีน้ำหนักเบา แล้วด้วยความที่ว่าพอเขาไม่ได้ทำชิ้นงานใหญ่มากจนเกินไปเนี่ยเน้นเรียบเนียนไปกับตัวรถเนี่ยนะครับ ทำให้อ่าเขาเรียกว่าตัวชิ้นงานกันชน ของตัวรถไม่รับภาระน้ำหนักมากจนเกินไปทำให้ใช้งานไปนานๆเนี่ยโอกาสที่จะกันชนหลุดกันชนอ้าเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเหตุอย่างนั้นน่ะมันก็น้อยลงนะครับเพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งไอ้ชิ้นงานที่ใหญ่ๆมีน้ำหนักมากๆเนี่ยอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวกิ๊บล็อกตัวที่ยึดกันชนเดิมของตัวรถเนี่ยมันเกิดเสื่อมสภาพไวกว่าปกตินะครับก็ถือว่าโดยภาพรวมนะชุดแต่ง REFINEZ นะครับจากร้าน ASC S Sport Car เนี่ยทำออกมา ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ทางร้านเขาตั้งใจเลยก็คือเน้นความพรีเมียมสอดคล้องไปกับ คอนเซ็ปต์ของตัวรถ VELOZ นะครับที่เป็นรถ Premium Crossover ทีนี้ ผมได้ไปเห็นตอนที่เขาทำการติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งนะตอนที่ช่างเขากำลังติดตั้งเลยเวลายึดชิ้นงานต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะยึดตรงจุดเดิมของตัวรถ นะฮะแล้วก็ไม่มีการ ยิงซิลิโคนไปที่ตัวถังรถมากจนเกินไปนะครับข้อดีก็คือว่ามันก็จะทำให้ในเรื่องของในอนาคตนะถ้าเกิดว่า ลูกค้าอยากจะถอดชิ้นงานสเกิร์ตออกเนี่ยไอตัว ซิลิโคนที่เราไม่ได้ยิงไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยไปกระทบกับ สีของตัวรถนะครับกลับกันนะถ้าเราไปยิงซิลิโคนรอบคันเลยเพื่อต้องการให้ชุดสเกิร์ตมันแน่นเนี่ย บอกได้เลยครับพอเวลาเราดึง หรือต้องการจะถอดสเกิร์ตออกนะไอตัวซิลิโคนตัวนี้แหละมันก็จะไปสร้างความเสียหายให้กับสีตัวรถนะก็ถือว่าผมคุยกับทาง ทางร้านเขาอะนะครับเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยคือเขาออกแบบมาแล้วล่ะว่าชิ้นงานเนี่ยไม่มีน้ำหนักมากเน้นน้ำหนักเบาเน้นชิ้นเล็กๆทำให้การยิงซิลิโคนอ่ะไม่ต้องยิงซิลิโคนเยอะนะครับเน้นยึดจุดที่สำคัญแค่นั้นพอเออถือว่า เขาค่อนข้างใส่ใจกับในส่วนของรายละเอียดพวกนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถ VELOZ อยู่นะแล้วสนใจในเรื่องของตัวชุดแต่ง REFINEZ นะครับแล้วอยากจะติดตั้งนะสามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอดของทางร้านนะครับ ASC Sport Car นะครับก็คือ ไลน์ แอดเลย at Sport Car ที่ผมลงไว้ให้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะที่อยู่ละแวกใกล้ๆร้านนะเพราะร้านเขาอยู่แถวๆคูบอนนะรามอินทราเจ็ดสิบเอ็ดก็สามารถแวะเวียนไปหาร้านเขาได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะที่อยู่ละแวกใกล้ๆโชว์รูมของเซลตุกนะครับแล้วอยากติดตั้งชุดแต่ง REFINEZ ให้กับเจ้า VELOZ ของคุณลูกค้านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเซลตุกนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แป สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะฮะ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง THETOOK TOYOTA ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะฮะ ยังไง ขอความร่วมมือทุกท่านช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของเซลตุ๊กนะครับ คลิปต่อไปเซลตุ๊กจะมีอะไรดีๆมานำเสนอทุกท่านก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ